สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถในกลุ่ม Classic car หรือว่ารถสะสม รถที่ลุงเอามารีวิวในวันนี้ ถือว่าเป็นของ rare รุ่นหนึ่ง แต่ราคายังไม่แรง ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับ
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา
Saab เก้าร้อย Classic สองจุดศูนย์ Turbo รหัส YS สาม เอ ดี ขอขอบคุณคุณลุงสมาชิกของทางช่องที่เอารถคันนี้มาให้รีวิว และรถคันนี้ไม่ขายนะครับ ถ้าไม่ได้ราคาที่ถูกใจ Saab ซีรีส์ เก้าร้อย เป็นรถในกลุ่ม Mid Size Car หรือว่า D segment ที่ผลิตโดย Saab สัญชาติสวีเดน โดยเอาพื้นฐานจาก Saab เก้าสิบเก้า มาขยายขนาด เพื่อการขับขี่ที่ดีขึ้นและตอบโจทย์สำหรับยุคสมัย เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า สิ้นสุดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แบ่งออกเป็น สอง part ครับ part ที่หนึ่ง Saab Classic รหัส YS สาม เอ โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม และ part ที่สอง เราเรียกว่า Saab New Gen รหัส จี เอ็ม และ เอ็น จี อยู่ในช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครับ จุดเด่นของ Saab ก็คือในเรื่องของการออกแบบและเทคโนโลยีทางอากาศยาน ที่กล่าวขวัญกันถึงมากๆ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของตัววัสดุและหลักอากาศพลศาสตร์ครับสำหรับ Saab ในบ้านเราถูกนำเข้าโดยออโต้เทคนิค จนถึงณปัจจุบันกลุ่มคนเล่นอยู่ในวงแคบๆ แต่ใครที่ได้มาลองแล้วเหมือนโดนป้ายยาทุกรายครับ ลุงเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นเดียวกัน คนที่ใช้ Saab พอใช้แล้วติดใจมักจะมีงอกขึ้นเรื่อยๆ อย่างคุณลุงเจ้าของรถก็เช่นเดียวกันครับ รถที่เอามารีวิวในวันนี้ Saab เก้าร้อย Classic สองจุดศูนย์ Turbo Light Part หนึ่ง รหัส YS สาม เอ โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม และรถคันนี้จดทะเบียนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ครับ ฉายาในบ้านเราเราเรียกว่าซาปแมงสาบ สมัยนั้นตอนมันวิ่งอยู่บนท้องถนน หลายคนร้องยี้ครับ บอกว่ารถอะไรหน้าตาดูน่าเกลียดอัปลักษณ์ แต่ณปัจจุบัน ถ้าขับวิ่งไปที่ไหนใครรู้จักหันมองเหลียวหลังเกือบทุกรายครับ มาดูเครื่องยนต์กัน วิธีการเปิดปิดตัวฝากระโปรงจะอยู่ทางด้านหน้าครับ ดึงสลัก ดึงมาด้านหน้า และค่อยกดลงครับ สำหรับวิธีการปิด ให้ผลักตรงกลางลง มือจับฝากระโปรง แล้วก็ค่อยผลักให้เข้าล็อกครับ เครื่องยนต์เบนซินแบบวางหน้า วางตรง ขับสอง ขับหน้า ขับวาล์วด้วยโซ่ ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร รหัส B สองศูนย์สอง สี่ สูบเรียง double overhead camshaft สิบหก วาล์ว แบบ turbo light intercooler หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า แรงบิด สองร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร เกียร์เป็นแบบธรรมดา ห้า สปีดครับ สำหรับการวางเครื่องยนต์ของรถขับหน้า Saab จะแตกต่างจากรถทั่วไปครับ โดยปกติเราเห็นรถขับหน้าจะวางเครื่องขวาง แต่คันนี้วางเครื่องแบบตรง เพราะคอนเซปต์เขาต้องการให้เพลาด้านซ้ายและด้านขวามีความยาวเท่ากันครับ เลเบลและเพลทที่รถเดิมควรจะต้องมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และ แปด ครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ศูนย์ถึงร้อย แปดจุดห้า วินาที top speed สองร้อยสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยว ห้าจุดหก เมตรครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ double wishbone ด้านหลัง beam axle anti-roll bar ระบบเบรกเป็นดิสทั้ง สี่ ล้อ พ่วงด้วย เอ บี เอส ยางเดิมติดรถมีขนาด หนึ่งแปดห้า หกห้า สิบห้า ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานใส่ได้ตั้งแต่ หนึ่งแปดห้า จนถึง สองสองห้า ปัจจุบันคันนี้ใส่ยาง สองศูนย์ห้า ห้าสิบ สิบหก ซึ่งเป็นล้อแต่งตามสเปคโรงงานครับ จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance หนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร น้ำหนักรถ หนึ่งจุดสาม ตันครับ ความสูงของตัวรถ หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร หลังคารับน้ำหนักได้จุดละ หนึ่งร้อย กิโลกรัม โครงสร้างเป็นแบบ unibody หรือว่า monocoque body style เป็นซีดาน แพลตฟอร์ม วาย เอส แพลตฟอร์มครับสำหรับ body style ของรถรุ่นนี้มันจะมีตั้งแต่ สอง ประตู สาม ประตู สี่ ประตู ห้า ประตู และหลังคาถลกครับ ตามสไตล์ของรถในยุคนั้น กันชนจะเป็นแบบ Big Bumper เวลาที่เราชนเบาๆ กันชนมันจะยุบตัวได้ครับ ถังน้ำมันมีขนาด หกสิบสาม ลิตร ตามสเปคจากโรงงานให้ใช้น้ำมัน เก้าสิบห้า ครับ เห็นการวางตำแหน่งถังน้ำมันแล้วทำให้อดนึกถึง Mercedes-Benz ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ ไม่ได้ มาดูภายในกัน กุญแจเดิมติดรถจะเป็นแบบนี้ตอนสมัยป้ายแดงมี สาม ดอกครับ กระจกทุกบานจะต้องมีโลโก้ Saab และที่บานหน้าตัวโลโก้จะอยู่ตรงกลางด้านบนครับ ประตูฝั่งที่นั่งคนขับ วัสดุ soft touch soft touch หนังเทียม และบริเวณนี้เป็นหนังกลับครับ มีช่องใส่เอกสารความลึกประมาณ หนึ่ง ฝ่ามือครับ เลเบลที่ประตูหน้าซ้ายครับ เบาะที่นั่งคนขับเป็นแบบปรับด้วยมือ ปรับได้ หก ทิศทางครับ เดินหน้าถอยหลังตรงนี้ พนักพิง จุดเด่นก็คือตัวยกเบาะครับ เป็นรถเกียร์ธรรมดาไม่มีที่พักเท้านะครับ สวิตช์เปิดปิดไฟหน้า สวิตช์อุ่นเบาะ ปรับกระจกมองข้างด้านขวา สวิตช์ไฟตัดหมอก ปรับกระจกมองข้างด้านซ้าย ช่องแอร์ พวงมาลัยเป็นแบบสามก้านหุ้มด้วยยูริเทน แตรอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ ปรับทิศทางไม่ได้ เอ บี เอส ไม่มี ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวอยู่ทางด้านซ้ายมือ ก้านที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านขวามือ ปรับได้สามระดับ เรือนไมล์จะเป็นแบบอนาล็อกแบ่งออกเป็นสามหน้าจอหลัก จากซ้ายไปขวาวัดรอบ นาฬิกา ตรงกลางเป็นความเร็ว ไมล์ถึง สองร้อยสี่สิบ ขวามือ Turbo Boost อุณหภูมิน้ำและน้ำมันครับ สำหรับ Turbo Boost จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปด แดชบอร์ดและคอนโซลกลาง ถ้าเปรียบเทียบกับรถยุคปัจจุบันดูโบราณครับ แต่ในสมัยนั้นถือว่าล้ำสมัยมาก การออกแบบคำนึงถึงผู้ขับขี่เป็นหลัก เพราะฉะนั้นตำแหน่งปุ่มชุดควบคุมต่างๆ จะทำให้ผู้ขับขี่ใช้งานได้ง่ายครับ ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน สี่ ช่อง แต่วิธีการวางตำแหน่งช่องแอร์ตรงกลาง จะอยู่ในแนวตั้ง ซึ่งดูแตกต่างจากรถทั่วไปครับ วัสดุด้านบนจะเป็น soft touch ครับ นอกเหนือจากนั้นจะตกแต่งด้วยลายไม้และพลาสติกอัดขึ้นรูป จะมีถาดหรือที่วางของไว้ให้ด้านบนครับ คอนเซปต์ในการออกแบบก็คือไม่ต้องการให้คนขับละสายตาออกจากถนน เพราะฉะนั้นแผงหรือชุดควบคุมต่างๆ จะขึ้นมาอยู่ทางด้านบนทั้งหมดครับ ด้านบนของเดิมจะเป็นวิทยุแบบวันดินครับ แต่ตอนนี้ไปใส่เกจแต่งของ Saab ตรงรุ่นมา ระบบแอร์เป็นแบบมือบิด ง่ายๆ โง่ๆ แต่ทนทานครับ ปรับแรงลมได้สามระดับ ปรับอุณหภูมิมีฮีตเตอร์ด้วย โหมดการใช้งานและสวิตช์เปิดปิดแอร์จะอยู่ที่ตัวนี้ครับ ไฟเตือนไม่คาดเข็มขัดนิรภัย สวิตช์ไฟฉุกเฉิน ไล่ฝ้าด้านหลัง ที่จุดบุหรี่ แอร์คอมเพรสเซอร์ อากาศภายในภายนอก ช่องแอร์คู่หน้าจะวางในลักษณะแนวตั้ง ซึ่งดูแตกต่างจากรถทั่วไปครับ ที่เขี่ยบุหรี่ สำหรับคันนี้ย้ายวิทยุมาไว้ด้านล่าง ช่องเก็บของมีความลึกขนาดฝ่ามือครึ่ง ด้านในบุด้วยสักหลาดครับ เกียร์เป็นแบบธรรมดา ห้า สปีด เวลาถอยให้ดึงขึ้นแล้วกดถอยหลังครับ ถึงจะเข้าเกียร์ถอยได้ สวิตช์ไฟสองห้องโดยสารและที่เก็บเหรียญครับ ช่องเสียบกุญแจสตาร์ทจะแตกต่างจากรถคันอื่น เพราะอยู่ที่คอนโซลกลางครับ เบรกมืออยู่ทางด้านพวงมาลัยซ้าย ไม่ได้ย้ายมาให้ครับ สวิตช์ควบคุมกระจกทั้งสี่บาน ล็อกกระจก เป็นอัตโนมัติเฉพาะคู่หน้าครับ เก๊ะใส่ของด้านหน้ามีขนาดค่อนข้างเล็กครับ แต่สามารถล็อกเก๊ะได้ด้วย ด้านในตัววัสดุจะเป็นพลาสติกครับ และที่ฝาจะเป็นที่วางแก้วได้สองจุด ค่าภาษีรายปี หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ บาทครับ กระจกมองหลังเป็นแบบโยกตัดแสงครับ ม่านบังแดดวัสดุดีมากครับ ด้านในจะเป็นสีดำ ตรงนี้เขาออกแบบมาเวลาที่เรามือเลอะจับและจะได้ไม่เปื้อนรถครับ จะมีกระจกสองหน้ามาให้เฉพาะด้านซ้ายมือ ขนาดเหมาะสมกับตัวรถดีครับ ไฟสองห้องโดยสารมีมาให้สองจุดครับ ด้านหน้าหลังกระจกมองหลัง หนึ่งดวง และตรงกลางบริเวณเบาะแถวสองอีกหนึ่งจุดครับ มือจับหลังคามีมาให้สามจุด ยกเว้นฝั่งที่นั่งคนขับ วัสดุหลังคาดีมากครับ ทนทาน เบาะที่นั่งคนขับเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรถในยุคปัจจุบันในกลุ่มเดียวกัน ลุงว่ายังเอาชนะได้สบายๆ วัสดุของตัวเบาะจะเป็นผ้าหุ้มเพื่อป้องกันไฟฟ้าสถิต ตัวเบาะจะเป็นลักษณะแบนแต่พนักพิงจะโอบกระชับร่างกาย ฉะนั้นเวลาขับในความเร็วสูงให้ความมั่นใจพอสมควรครับ หัวหมอนปรับความสูงได้สามระดับ ตำแหน่งของหัวหมอนรับกับศีรษะได้ดีมาก ลุงชอบมากครับ ที่พักแขนทางด้านขวามือเป็นแบบซอฟต์ทัชครับ ตำแหน่งถือว่าต่ำกว่าพวงมาลัย ตรงนี้ไม่ตอบโจทย์ครับ เบาะด้านข้างคนขับเป็นแบบปรับมือได้สี่ทิศทาง เดินหน้าถอยหลัง พนักพิง ตำแหน่งความสูงของตัวเบาะถือว่าโอเค ถ้าเปรียบเทียบกับความสูงของตัวรถแล้ว นั่งไม่อึดอัดครับ มีฟังก์ชันการใช้งานลับอยู่ตรงนี้ด้วยครับ จะเป็นที่จับเอาไว้เวลาเราปรับเบาะ ดึงเข้าดึงออก Legroom จุดที่แคบที่สุด สอง นิ้วครับ พื้นที่วางเท้าทางด้านขวาดีมาก แต่ด้านซ้ายจะติดซุ้มล้อครับ ต้องขยับประมาณ สิบ นิ้วทีเดียวถึงจะเหยียดขาได้สุด เวลาที่เราเหยียดขาสุดแล้ว พื้นที่ห่างจากคอนโซล สี่ นิ้วครับ Headroom กำปั้นกับอีก สอง นิ้วครับ ที่เปิดฝากระโปรงหน้ายังเป็นแบบรถพวงมาลัยซ้าย เพราะยังอยู่ตรงฝั่งที่นั่งด้านข้างคนขับครับ กระจกประตูลงได้สุดทั้ง สี่ บาน ข้อเสียของรถรุ่นนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องประตูครับ ประตูด้านหน้าจะแคบกว่าประตูด้านหลังเข้าออกได้ลำบากกว่า ทั้งๆที่มันเป็นรถหน้ายาว แต่ประตูแคบครับ สำหรับเสาซีด้านหลังติดนิดนึง แผงประตูแถวสอง วัสดุเป็น soft touch soft touch หนังเทียม ตรงบริเวณนี้เป็นหนังกลับครับ ด้านหลังเบาะคู่หน้าไม่มีกระเป๋าจิงโจ้ หรือกระเป๋าใส่เอกสารมาให้ครับ ตามสไตล์ของรถในยุคนั้น ด้านหลังคอนโซลกลาง มีที่เขี่ยบุหรี่มาให้ครับ เบาะที่นั่งแถวสองนั่งดีมาก นั่งสบายโคตรๆครับ ตัวเบาะใหญ่ หนา นุ่ม นั่งเต็ม พนักพิง หนานุ่ม อยู่ในองศาที่ดี เหมือนกับการนั่งโซฟาครับ หัวหมอน ใหญ่ หนานุ่ม แต่ตามสไตล์รถในยุคนั้นไม่สามารถปรับความสูงได้ครับ ตำแหน่งก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ Headroom มีขนาด หนึ่งกำปั้นครับ Legroom จุดที่แคบที่สุดมีอยู่ หนึ่งกำปั้นครับ พื้นที่วางเท้าถ้าเราถอยมาสุดจะเป็นลักษณะเขย่งครับ แต่ถ้าเหยียดไปด้านหน้ารางเบาะค่อนข้างสูง สอดเท้าได้ลึก นั่งทางไกลสบาย ที่พักแขน ใหญ่หนานุ่ม แต่เป็นที่น่าเสียดายครับ รถคันนี้แทบจะไม่มีที่วางแก้วเลย และที่วางแก้วที่มีมาก็ใช้งานไม่ได้ ตำแหน่งเบาะคนที่ห้าไม่มีหัวหมอนมาให้ พนักพิงค่อนข้างแข็ง เพราะว่าติดที่พักแขน ตัวเบาะถือว่าโอเคครับ พื้นที่วางเท้า ถึงแม้ว่าเป็นรถขับหน้าก็จริง แต่ยังมีอุโมงค์เพลาอยู่ครับ เลยทำให้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ต้องแชร์พื้นที่วางเท้ากับคนที่สามและคนที่สี่ถึงจะนั่งได้สบายขึ้นครับ ตำแหน่งนี้ผู้ใหญ่ไม่เหมาะเด็กพอนั่งได้ครับ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้สามจุด ตำแหน่งบางจังหวะทิมดักส์ครับ ห้องเก็บสัมภาระสามารถเปิดได้ด้วยวิธีการไขกุญแจและมือเปิดที่ฝาท้ายครับ ตัวพื้นที่จะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีขนาด หกร้อยสอง ลิตรครับ แต่ตามสไตล์ของรถในยุคนั้น ตัวฝาท้ายจะไม่ลงมาถึงด้านล่างครับ เพราะฉะนั้นเวลายกของก็ต้องยกข้ามเข้าไปวาง ทำให้มันขาดความอเนกประสงค์นิดนึง ไม่สามารถวางกระเป๋าในแนวตั้งได้ครับ ไฟห้องเก็บสัมภาระอยู่ทางด้านซ้ายมือ ที่เก็บเครื่องมืออยู่ตรงนี้ครับ แกะเบาๆครับกลัวขาด ถือว่าครบมากนะขาดชิ้นเดียวเอง แล้วฟองน้ำที่ให้มาดีมากด้วย ถุงใส่ยางอะไหล่ ไฟสามเหลี่ยมฉุกเฉิน ยางอะไหล่และแม่แรงอยู่ข้างใต้ครับ คันนี้ถือว่าครบมากครบจริงๆ อีกจุดหนึ่งที่ถือว่าเป็นอาการประจำรุ่นคือตรงนี้ครับ กลิ่นน้ำมันจะเข้าภายในห้องโดยสารเพราะท่อส่งน้ำมันเป็นลักษณะนี้ครับ หกร้อยสองลิตรเข้ามานอนสบายครับแต่ลุงไม่กล้านอนเพราะตากล้องมันเขม่นอยู่ สปอยเลอร์ท้ายด้านในจะเป็นพลาสติกและหุ้มด้วยยูริเทนครับ ใครที่เห็นจอดอยู่อย่าไปเข็นของเขาหรือไปเล่นโซนของเขาหักนะครับเพราะมันหายากมาก เวลาปิดฝาท้ายรถประเภทนี้อย่ากดตรงนี้ครับให้จับตรงนี้แล้วก็ปิดลง เดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของรถกันครับสวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีครับ
ทำไมถึงใช้ Saab เพราะ Saab เนี่ยเขาชอบพูดกันงี้นะถ้าไม่แซบก็แสบไปเลย
เพราะว่าเป็นรถที่ชอบตั้งแต่เด็กแล้วครับ สมัยมัธยมก็คือแบบว่าเห็นเปิดตัวตอนช่วงผมอยู่มสองมสามเนี่ย เห็นว่ามันเป็นรถที่มันดูแล้วไม่เหมือนใครมีสไตล์เป็นของตัวเอง แล้วก็ชูจุดเด่นเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักก็เลยชอบมากๆ พอตอนเนี้ยก็โตขึ้นแล้วมีกำลังพอจะเรียกว่าซื้ออดีตของตัวเองที่ชอบตอนเด็กได้
อืม อ่าโอเค
อ่าก็เลยหาจับจองมาใช้ไว้สักคันสองคันครับ
ครับแค่คันสองคันจริงเหรอ จริงป่ะอันนี้ที่เขาพูดกันเขาบอกคนใช้ Saab เนี่ยวงมันแคบก็จริงนะแต่ซื้อแล้วมักซื้ออีกซื้อแล้วมักซื้ออีกมันงอกไปเรื่อยๆเป็นเหมือนกันไหมคุณลุงเนี่ย
ก็ ก็เป็นเป็นครับคือตั้งแต่ตั้งแต่ตอนแรกก็ก็มีคันเดียวคันนี้คันสุดท้ายแล้วแต่มันก็นั่นแหละครับโดนป้ายเรื่อยๆอ่ามีสามครับ
อืม นะสรุปตอนนี้มีกี่คัน มีสามคัน <laughs> และฉายาของคำว่าซาปแมงสาบนี่มันมายังไงครับ
ก็น่าจะมาจากรูปทรงของของเจ้าเจ้าคลาสสิกนี่แหละครับโดยเฉพาะรุ่นที่เป็นสามประตูนะครับถ้าสามประตูนี่มันจะมีลักษณะของที่ท้ายลาดคล้ายๆปีกของแมลงสาบ
ตัวฝาท้ายที่มันเป็นลิฟต์แบ็กใช่ไหม
ใช่ใช่ครับสามประตู
อ๋อใช่มันจะโค้งมนนะถ้าตัวซีดานมันอาจจะมองไม่เห็น
ใช่ครับ อ่าครับ
มันจะโค้งลงอย่างนี้ก็คือเหมือนเป็นหลังของแมลงสาบ
ใช่ครับเป็นปีกแมลงสาบ
ต้องเป็นสีดำด้วยเนาะถ้าไม่เป็นสีดำดูไม่เหมือนเนาะ
สีดำน่าจะคล้ายสุดครับ
สมัยก่อนเนี่ยผมจำได้เลยสำหรับรถรุ่นนี้หลายๆคนเห็นตอนแรกยี้เลยบอกหูยรถอะไรก็ไม่รู้ดูมันไม่สวยดูมันหน้าตาประหลาดอัปลักษณ์แต่เดี๋ยวนี้เป็นเหมือนกันไหมขับไปไหนเนี่ยพอจอดหรือว่า คนเห็นบนท้องถนนชอบหันมอง
มีครับมีมีมีแน่นอน
นะ แต่ต้องเป็นคนวัยจะลุงเนี่ยป่ะ
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นรถที่มี character ที่โดดเด่นชัดเจนมาก และในเรื่องของการซ่อมบำรุงอะครับคุณลุง ค่าบำรุงรักษาแพงไหมและเวลาซ่อมเราซ่อมที่ไหนครับ อย่างคุณลุงซ่อมที่ไหนบ้าง
สำหรับคันนี้นะครับผมซ่อมที่สองที่นะครับที่อู่ช่างแฮกพระรามเก้าแล้วก็สมภพลำลูกกาของสองครับ
อ๋อมีสองที่ตรงลำลูกกากองสองนี่อยู่ตรงไหนครับ
มีสองที่ เข้าไปในซอยครับผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันเลี้ยวเข้าไปแล้วก็ไม่ไม่ไกลมากประมาณ
ซอยหมู่บ้านฟ้าครามอ่ะเนี่ยใช่ป่ะ
เอ่อคิดคิดว่าใช่ผมเรียกไม่ถูกเหมือนกัน
ที่มันไปทะลุออกธัญญาได้
อ่าธัญญาได้แต่อ่าซอยซอยนั้นแหละครับใช่
อ๋อโอเค แล้วรายปีเนี่ยเราควรจะเก็บค่าบำรุงรักษาไว้อยู่ประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
ครับรายปีก็ถ้าไม่ทำอะไรมากนะครับก็เผื่อๆไว้สักประมาณห้าหมื่นนะครับ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นนะครับ
อันนี้รวมยางรวมอะไรไหมครับหรือว่าไม่เกี่ยว
อันนี้ยังไม่รวมรางอันนี้คันนี้อยู่กับผมมาประมาณเอ่อสองสองปีกว่าๆนะครับ
ครับ
ผมว่าทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยก็เนื่องจากเจ้าของเก่าเนี่ยเขาดูแลมาค่อนข้างดีก็ค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงตัวนี้ก็ยังไม่ถึงห้าหมื่นครับ
อืมจริงแต่ว่าคันนี้ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะสำหรับผมเนี่ยภายนอกผมอาจจะเฉยๆนะยังไม่เท่าไหร่แต่ภายในถือว่าดีมากๆถ้าเรามองว่าจากอายุรถตั้งแต่ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วภายในคันนี้ถือว่าเดิมและก็ดีมากจริงๆครับและเป็นของแต่งที่ตรงรุ่นด้วย คุณลุงครับถ้าเกิดมีคนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่อง Saab มีคำแนะนำยังไงบ้างครับควรจะเล่นรุ่นไหนหรือจะเริ่มต้นยังไงดี
ครับถ้าเล่นถ้าเป็นรุ่นพิมพ์นิยมนะครับก็จะแนะนำเป็นพวกรุ่น เก้าพัน นะครับ เก้าพัน
เก้าพัน
เก้าพัน ซี ดี หรือ ซี เอส ก็ได้หาที่มีเป็นเทอร์โบครับไม่ว่าจะเป็น light turbo หรือว่าถ้าหาเป็น full turbo ได้ก็จะยิ่งดีครับขับมันแน่นอนครับรับรองขับมันแต่ถ้าจะอยากสัมผัสกับเขาเรียกว่าเทคโนโลยีที่มันล้ำยุค กว่ารถคันอื่นใน ยุคเดียวกันนะครับลอง Saab เก้าสิบห้าครับทั้งมีทั้งตัวถัง wagon นะครับแล้วก็ซีดานนะครับ สองจุดศูนย์ light turbo ถ้าโชคดีก็เจอ สองจุดสาม full turbo ไปเลยอย่างนี้ครับรับรองขับสนุกแน่นอนนะครับหรืออยากจะซื้ออดีตไว้แบบผมนะครับก็หาเรียกเก้าร้อยคลาสสิกอย่างนี้แต่ว่าอาจจะค่อนข้างหายากนิดนึงนะครับนี่ก็ต้องใช้ความพยายามนิดนึง
อืม โอเค งั้นวันนี้ขอบพระคุณมากครับ
ครับ
ข้อดี หนึ่ง ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีมากครับ สอง สมรรถนะในการขับขี่ เครื่องยนต์ พวงมาลัย ช่วงล่าง เกียร์ ถือว่าดีมากถ้าเปรียบเทียบกับรถในยุคเดียวกัน สาม เป็นรถยนต์ในกลุ่มสะสมที่ราคายังจับต้องได้และใช้งานได้จริงครับ สี่ ค่าบำรุงรักษาพอรับได้ไม่ได้แพงอย่างที่คิด ถ้ามองว่าเป็นรถในกลุ่มสะสมครับ ห้า ห้องโดยสารนั่งสบายมากทั้งสองแถว หก เป็นรถยนต์ที่มีพื้นฐานซ่อมง่าย ดูแลง่าย ไม่จุกจิก ระบบไฟฟ้าไม่เยอะครับ ข้อเสีย หนึ่ง กลิ่นน้ำมันเข้าห้องโดยสารครับ สอง Body Part และอะไหล่บางอย่างค่อนข้างหายาก แต่สมัยนี้เราสามารถช้อปปิ้งออนไลน์ได้จากประเทศอเมริกาและอังกฤษครับ สาม หารถสภาพเดิมๆได้ยาก ส่วนใหญ่มักจะถูกดัดแปลงมาแล้วครับ สี่ ถึงจะเป็นรถยนต์เทคโนโลยีเก่าก็จริง แต่ควรใช้อู่เฉพาะดูแล เพราะถ้าเข้าผิดที่ปวดหัวครับ ห้า ไม่เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน เพราะลุงเสียดายครับ หก กลุ่มคนใช้รถรุ่นนี้และคนที่ชื่นชอบในรถรุ่นนี้มีน้อย ข้อมูลเลยหายากครับ อาการประจำรุ่น หนึ่ง ระบบเบรกแบบตุ้ม อะไหล่ค่อนข้างหายากครับ สอง ระบบแอร์รถเดิมๆ ใช้น้ำยา อาร์ สิบสอง แนะนำให้เปลี่ยนเป็น อาร์ หนึ่งสามสี่ ครับ สบายใจกว่าจบด้วย สาม ระบบความร้อนตามประสารถเก่า แนะนำให้ถ้าได้มาแล้วควรเคลียร์ทั้งระบบตั้งแต่แรก และจะใช้งานได้ยาวๆครับ สี่ เทอร์โบ เป็นอีกจุดหนึ่งต้องระวัง โดยปกติมันจะ boost อยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ครับ ห้า วัสดุภายในกรอบแตกง่ายเสื่อมสภาพ
อัตราสิ้นเปลืองในเมือง หกถึงเก้า กิโลลิตร นอกเมือง สิบสองถึงสิบสี่ กิโลลิตร โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด กิโลลิตร สำหรับรถรุ่นนี้เท่าที่ลุงเคยสัมผัส โดยส่วนตัวลุงว่ามันประหยัดครับ แต่คนส่วนใหญ่มาขับไม่ประหยัด เพราะว่ามันขับสนุกนั่นเอง คู่เปรียบ หนึ่ง Mercedes-Benz ดับเบิลยู สองศูนย์สอง สอง บี เอ็ม ดับเบิลยู อี สามสิบหก สาม Volvo แปดห้าศูนย์ และ สี่ Audi แปดสิบ รหัส บี เอ ครับ ราคามือหนึ่งในยุคนั้นเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านสี่แสน จนถึง หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท สำหรับราคามือสองณปัจจุบันเริ่มต้นตั้งแต่ สามแสน จนถึง สี่แสน บาทครับ ราคาที่ลุงเคยเห็นต่ำสุด หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท แต่ราคานั้นเดี๋ยวนี้ไม่เจอแล้วครับ กับ Saab เก้าร้อย Classic ลุงบอกได้คำเดียวครับ ลุงชอบอยากจะหามาใช้งานสักคันเหมือนกัน สำหรับรถรุ่นนี้ยังสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะ และใช้ได้ดีด้วย แต่ไม่ควรนำมาใช้งานครับ เพราะเสียดาย อยากจะให้เก็บไว้เป็นรถ Sunday Trip มากกว่า มันเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ถือว่าเป็น rare car และยังพอหาได้ในราคาที่ไม่สูงมาก และมันเป็นรถรุ่นหนึ่งที่คุณไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วจะหาซื้อได้ครับ ลองตัดสินใจกันดูครับ ถ้าใครอยากสนุกกับ Saab ลุงแนะนำว่าตัวนี้เป็น choice เลือกที่น่าสนใจ ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ
กับ Saab เก้าร้อย Classic สำหรับลุงเป็นอะไรที่ชอบมากครับ character ในการขับขี่ไม่ได้แตกต่างจาก เก้าพัน เท่าไหร่ ถ้าเปรียบเทียบกับรถยุโรปที่หลายคนรู้จักดี character ใกล้เคียงกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับ ที่จะมีความดุเถื่อนนะครับก้าวร้าวอยู่ในตัว ซึ่งจะแตกต่างจากรุ่นน้องอย่างตัว เก้าสิบห้า หรือ เก้าสิบสาม ครับ การใช้งานโดยทั่วไป ใช้งานได้ดีครับ เป็นรถรุ่นหนึ่งที่เป็นซีดานและจัดไปด้วยสมรรถนะที่เต็มเปี่ยม ขับเองก็ชอบครับ คลิปนี้บอกเลยว่าป้ายยาตัวเองชัดๆ แต่มันไม่ใช่ว่าใครก็จะหาได้ครับ ของพวกนี้อาจจะต้องอาศัยดวงแล้วก็วาสนาด้วย ลองตัดสินใจกันดูครับสำหรับใครที่มองหารถที่เป็นรถแรเป็นรถสะสมที่ราคายังไม่สูงมาก Saab เป็นรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจครับ